ความสุขส่งต่อถึงกันได้ด้วยลีลา ร้านบุญตงกี่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ จากรถเข็นขายข้าวมันไก่เล็กๆ ในไชน่าทาวน์ประเทศสิงคโปร์ ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และมีความอร่อยเฉพาะตัว จึงทำให้ลูกค้ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ทางบุญตงกี่ได้ขยายและพัฒนาให้มีเมนูต่างๆเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นร้านอาหารจีนสไตล์สิงคโปร์เพื่อรองรับปริมาณของลูกค้า ซึ่งต่อมาทางบุญตงกี่ประเทศไทยได้ทำการขอซื้อแฟรนไชส์กับทางสิงคโปร์ ประเทศไทยถือว่าเป็น master franchise หลักของทางสิงคโปร์ครับผม เคล็ดลับความสำเร็จเราคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดี ใช้ไก่อารมณ์ดี เลี้ยงแบบไม่มีสารเคมีหรือฮอร์โมนใดๆ เนื้อไก่ของเราจึงนุ่มและไม่เหมือนใคร รับประกันความปลอดภัยต่อสุขภาพ เต้าหู้ทอดสูตรบุญตงกี่ เมนูที่ใครๆก็ต้องมาสั่ง แป้งที่เราคลุกเต้าหู้เป็นแป้งสูตรที่ส่งตรงมาจากสิงคโปร์ เราเลือกใช้น้ำมันปาล์มที่มีคุณภาพ เพราะน้ำมันปาล์มที่มีคุณภาพจะทำให้เนื้ออาหารมีความกรอบนอกนุ่มในสีสันสวยงาม ความสุขส่งต่อถึงกันได้ด้วยลีลา
อร่อยอิ่มใจมีความสุขทุกจาน น้ำมันพืชลีลา คุณค่าดีๆจากสวนร้อยเปอร์เซ็นต์